ทุกคนทุกชีวิตเกิดมาในโลกกายภาพนี้ เพื่อหาประสบการณ์การเรียนรู้ อย่าตายไปพร้อมกับความตายของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อคุณร้องไห้ให้กับคนตาย นั่นคือคุณร้องไห้เพื่อตัวเองไม่ใช่พวกเขา ที่คุณร้องไห้เพราะคุณคิดว่าคุณสูญเสียพวกเขาไปแล้ว เพราะคุณไม่มีพวกเขาเคียงข้าง คุณคิดว่าทุกอย่างจบลงด้วยความตาย และคุณคิดว่ามันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ให้จำไว้แค่ว่า คนตายของคุณหายไป แต่พวกเขาไปอยู่ในโลกที่ดีกว่าบนโลกใบนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นทำไมคุณจึงต้องทนทุกข์ทรมานกับการจากไปของพวกเขา ยังมีที่อื่นที่ดีกว่านี้ เพราะที่นั่นไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกต่อไป คุณเลิกคร่ำครวญถึงพวกเขาและยอมรับพวกเขากลับมาในความทรงจำ เพื่อให้พวกเขาคอยติดตามคุณ ด้วยความสุขของทุกสิ่งในที่ที่คุณมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณรักพวกเขาจริงๆ ให้รักพวกเขาอีกครั้ง และครั้งนี้ด้วยความแข็งแกร่งที่มากขึ้น ด้วยความบริสุทธิ์ที่มากขึ้น พร้อมการส่งมอบที่มากขึ้น จะไม่มีการตำหนิใดๆอีกต่อไป ความรักเท่านั้น คือสิ่งสำคัญระหว่างคุณ ระหว่างเรา ระหว่างพวกเขา เคารพความเจ็บปวดของคุณ และวิธีที่คุณแสดงออก คุณร้องไห้ และคุณจะร้องไห้ โดยไม่มีการปลอบโยน แต่วันนี้ให้คุณทำความเข้าใจใหม่ อย่าตายไปพร้อมกับคนตาย อย่าลืมว่าเราเห็นเหรียญเพียงด้านเดียว เราไม่ได้มองไปทางอื่น เราไม่เห็นสถานที่แห่งแสงสว่างอันยอดเยี่ยมที่พวกเขายืนอยู่ ให้เราเริ่มเห็นความตาย เป็นการเกิดใหม่ครั้งที่สอง การเกิดครั้งที่สอง คนเราทุกคนจะต้องผ่านไป อย่าตายไปพร้อมกับคนตายของคุณ ให้เกียรติพวกเขา ด้วยการใช้ชีวิต อย่างที่พวกเขาอยากให้คุณเป็น ปล่อยให้พวกเขาอยู่ในความทรงจำที่แสนดี และคุณมีชีวิตอยู่ต่อไป โดย Boos Day